นี่คือเหตุผลว่าทำไม Bedisupreme ถึงเป็นที่นอนที่ดีที่สุดในปีนี้ครับ นี่คือที่นอนยางพาราแท้ 100% แบบฉีดขึ้นรูป Latex 7 Zone Rich ICOIL Pocket 7 Zone รุ่น SERENCY สเปคแน่น มีความหนาถึง 11 นิ้ว ที่นอนตัวนี้โดดเด่นที่ยางพารา เทคโนโลยี 7 Zone Body Support ของแท้ ความหนาแน่น 85 สูงที่สุดในท้องตลาด ออกแบบให้มีโครงสร้างแบบรังผึ้งเพื่อรองรับน้ำหนักส่วนต่างๆของร่างกายทำให้รองรับน้ำหนักและแรงกดทับได้อย่างดีเยี่ยม โดยแบ่งพื้นที่การนอนเป็น 7 ส่วนตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อสุขภาพการนอนที่ดีที่สุดมาพร้อม Pocket Spring 7 Zone สปริงแบ่งโซนอิสระที่มีความยืดหยุ่นกระจายน้ำหนักได้ดี และที่สำคัญ Bedisupreme เขารับประกันโครงสร้างสปริงนานถึง 12 ปีเลยทีเดียว หมดกังวลเรื่องไรฝุ่น เพราะเขาทำมาจาก Silky Cotton Velour Fabric ผ้า cotton เนื้อนิ่ม ให้ความรู้สึกนุ่มที่สำคัญกันไรฝุ่นได้ด้วยหูยสุดยอด